พี่น้อง <coughs> สวัสดีครับ ผู้ติดตามยูทูบช่องนักล่าเห็ดแชนแนล มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มื้อวานก็มา มื้อนี้ก็มา แต่มาส่องนะครับ นี่ครับ เห็ด เห็ดเผิ่งแหย้นะครับ ครับ โอ้ งามแฮงนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บบ่ยากนะครับ ใหญ่ไว เพิ่นบ่ทันฮู้ เพิ่นบ่ทันจักหมู่พวกเพิ่น
เก็บเลยจ้า
เก็บใส่ถุงพุ้นเลย ในทางในพุ้น ส่องเข้าไปเห็นอยู่ อย่าลืมเสียมเลยนี่ บ่ต้องเคลียร์ดอก ขาพี่ พี่ เฮ้ย พี่ โอ้โห เจอกันช็อตหน้าครับ
สิพี่ มื้อเช้าก็เห็นในตาแล้ว
ไฟสาดใส่ สาดใส่ก็เห็นแล้ว
สามดอก
หาเบิ่ง มันเขาเก็บไปนำแล้วบ่ เขาเก็บไปนำแล้วล่ะครับ คนหลายพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดก็บ่ได้อยู่ได้กินดอกครับ คนหลาย คนหลาย คอยหาไป คอยเล็มไป คนหลายกว่าเห็ดนะครับ เดี๋ยวเจอกันช็อตหน้าครับ นี่ละป่าเห็ดนะครับ มากับยายหนูคือเก่า เจอกันช็อตหน้าครับ บทสรุปสุดท้าย กลับลงมา
ก็บ่ได้
บ่ได้อะครับ เขาเจ้าหว่านข้าวนกมากินข้าว บทสรุปสุดท้ายพี่น้องเอ้ย แล้วก็บรรยากาศกลับลงมานะครับ แต่ป่าเห็ด ป่าตั้งหน้าที่แนมเห็นนี่ก็คือป่าเห็ดคือกันนะครับ แต่เป็นเห็ดตะไคร้ แต่เฒ่ามาเบิ่งแหน่เฒ่า ได้หลายปานใด ได้พอแกงบ่
ที่ขึ้นเล่าอันเล่าไม่มีอันกำนี้นะเหมือนกัน
เปิดออกให้เบิ่งแหน่สักวันปะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย
พวกหมวกสองใบสามใบ
นี่ครับ
สวยงามเลย แกงค่ะ
นี่ครับ นี่ โอ้ย มีแต่เห็ดนะครับ สมปีเห็ดนะครับ นะครับ บทสรุปสุดท้าย เห็ดหน้ายุ่งนะครับ นี่ครับ เห็ดหน้ายุ่ง หน้ายุ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอีกจักคราว จั่งสิเมือ เห็ดหน้ายุ่งก็มีบ่ไปทางพี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับนักล่าเห็ด เป็นกำลังใจให้ยายหนูนี่เด้อ มื้อนี้ล้มสองเทื่อ มาหาเห็ดก็มาเถียงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติลงเพียงแต่เท่านี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช็อตนี้พี่น้อง ช็อตนี้สวยงามแฮงนะครับ เงานะครับ เงาเดียวนะครับ เพิ่นเอิ้นเงาเดียว เจอกันช็อตหน้าครับ